ชมครับ C-SITE focus พิกัดข่าวครับเช้านี้ดูการปรับตัวของเกษตรกรชาวสวนนะครับในช่วงโควิด คือว่าลำไยก็ราคาตกมังคุดก็ราคาตกเกษตรนะฮะคือว่าอยู่ยังไงล่ะครับ
ส่วนหนึ่งนะคะก็จะเอาไปแจกแต่ว่าบางส่วนน่าสนใจที่วัดเข้ามาเป็นกลไกในการช่วยเกษตรกรขายคลายทุกข์ให้ชาวบ้านในเวลานี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-SITE FOCUS พิกัดข่าวนะคะเช้านี้เราว่าด้วยเรื่องพืชผลทางการเกษตรทั้งผลไม้แล้วก็สมุนไพรไปดูเรื่องลำไยกันก่อนค่ะช่วงนี้ภาคเหนือลำไยออกมาเยอะนะคะแต่ว่าพอเจอสถานการณ์โควิด -19 ในปัญหาที่เกิดขึ้นพ่อค้าแม่ค้าไปรับซื้อหน้าสวนไปรับซื้อในหมู่บ้านไม่ได้ค่ะราคาลำไยก็ตกต่ำด้วยนะคะในพื้นที่เขาก็พยายามหาช่องทางในการช่วยกันตอนนี้ต้องเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้กับเกษตรกรก่อนนะคะจุดนี้ค่ะปักหมุดรายงานโดยพระกฤษณชัยปัญญาวัฒโนนะคะท่านเป็นพระนักสื่อสารจังหวัดเชียงใหม่ รายงานภาพลำไยจากศูนย์ปฏิบัติธรรมชมรมยุวล้านนาองค์กรสาธารณประโยชน์ค่ะพิกัดนี้อยู่ในพื้นที่บ้านป่าบงตำบลสันกลางที่อำเภอสันป่าตองในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ชาวบ้านที่นี่ซึ่งก็เป็นญาติโยมที่ไปทำบุญที่วัดกันเป็นประจำอยู่แล้วค่ะส่วนใหญ่ก็ทำสวนลำไยแต่ว่าปีนี้พอผลผลิตลำไยออกมาเยอะแล้วปัญหาราคาตกต่ำขายไม่ค่อยจะได้ค่ะ ทางวัดก็หาทางช่วยนะคะในการโพสต์ออนไลน์ส่งขายแล้วก็เป็นการให้กำลังใจชาวสวนด้วยค่ะ
นี้ไม่ว่าจะเป็นการรับซื้อผลผลิต ของชาวเกษตรกร ตามลงต่างๆนั้นเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีความจำกัดในด้านของการซื้อ แล้วก็ราคาที่ ไม่ค่อยจะสู้ดีนักเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวสวนทุกท่านทุกครอบครัวหลวงพี่เชื่อมั่นว่ามีการลงทุนด้วยปัจจัยที่เยอะพอสมควรเมื่อผลผลิตออกมาแล้วเนี่ยเราฐานะที่เป็นพระเนี่ยเราจะช่วยเขาได้อย่างไรบ้างที่จะให้เขาได้ขายแล้วก็ได้ทุนมาจุนเจือครอบครัว ได้มาจุนเจือเรื่องของหนี้สินที่เกิดขึ้น ก็นี่แหละก็คือการใช้สื่อนะให้เกิดประโยชน์แล้วก็ประชาสัมพันธ์แล้วก็มีการสั่งเข้ามา นับว่าเป็นเรื่องที่ ดีสำหรับชาวสวนเพราะฉะนั้นก็ต้องขอ อนุโมทนาแล้วก็ขอบคุณทุกท่านเลยที่ ได้ช่วยกันซื้อนะแล้วก็ได้เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนต่างๆ
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะผลผลิตลำไยที่ทางทีมพระจากศูนย์ปฏิบัติธรรมชมรมยุวล้านนาช่วยโพสต์ขายออนไลน์มาจากสวนของชาวบ้านในชุมชนทั้งหมดค่ะซึ่งทางพระกฤษณชัยท่านบอกว่ามีลูกศิษย์มีญาติโยมที่อยู่ต่างพื้นที่ไม่ได้ปลูกลำไยแต่ว่าพอมีกำลังทรัพย์ในช่วงนี้ก็ช่วยกันอุดหนุนชาวสวนได้บ้างนะคะ พอมีออเดอร์เข้ามาทางพระและชาวบ้านก็ช่วยกันบรรจุลำไยลงกล่อง เตรียมจัดส่งค่ะ รวมถึงมีญาติโยมบางส่วนบริจาคเงินมาเพื่อจะซื้อลำไยไปมอบให้กับชุมชนห่างไกลบนดอยที่เคยไปทำบุญกันเป็นประจำอยู่แล้วช่วงก่อนหน้านี้ พระท่านบอกยินดีนำไปส่งเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรในชุมชนให้มีรายได้ด้วย และก็ทำให้ผลผลิตลำไยนั้นถูกส่งไปเป็นอาหารให้กับชุมชนอื่นๆด้วยนะคะคุณผู้ชม ลองชมภาพเพิ่มเติมในแอปพลิเคชัน C-Size กันหน่อยค่ะ คือ พระกฤษณชัยท่านปักหมุดรายงานเข้ามานี่ภาพสวยทุกภาพเลยนะคะเนี่ยค่ะเป็นภาพ ความร่วมมือของชุมชนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ทางวัดด้วยค่ะเป็นอีกหนึ่งบทบาทของพระสงฆ์ในพื้นที่นะคะพอชาวบ้านเดือดร้อนพระท่านก็มาร่วมสื่อสารใช้สื่อในการสื่อสารโดยเฉพาะตอนนี้สื่อออนไลน์ทุกคนสามารถใช้งานได้พลังการสื่อสารอยู่ในมือทุกคนด้วยนะคะก็สามารถเป็นช่องทางหนึ่งค่ะที่จะช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ให้พอจะยิ้มได้ในสถานการณ์นี้ที่ทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเงินในกระเป๋าน้อยอยู่แล้วนะคะมาเจอปัญหาแบบนี้อีกประคบประหงมกันมาเป็นปีพอจะขายก็ราคาตกค่ะไปดูเรื่องมังคุดกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมคะภาพการช่วยเหลือเกษตรกรยังมีอีกหลายพื้นที่นะคะพิกัดนี้ที่มังคุดต้องลงใต้เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูมังคุดในภาคใต้ค่ะหมุดนี้คุณบันทิตาอย่างดีนะคะปักหมุดรายงานจากโรงครัวของโรงพยาบาลตรัง หลังจากมีพลังของชุมชนส่งไปที่นั่นค่ะเป็นพลังของชุมชนชาวบ้านทับเขือตำบลช่องอำเภอนายงที่จังหวัดตรังเขานำมังคุดที่เห็นในภาพจริงๆทั้งหมดที่นำไปมอบให้200 กิโลกรัมหน่อไม้ด้วย3กระสอบนะคะไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณโรงพยาบาลตรังแล้วก็โรงพยาบาลสนามในจุดนั้นด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ดูแลผู้ติดเชื้อโควิด -19 ถึง 400 คนค่ะ
นี่ก็เอามังคุดนะคะจากพื้นที่ชนชุมชนบ้านทับเขือ แล้วก็มีหน่อไม้ที่จะเอามา ให้เป็นกำลังใจทางบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ผู้ป่วยติดเชื้อนะคะที่เรา ในชุมชนเนี่ยที่สามารถมีกำลังที่ช่วยกันได้เราก็ช่วยกันแบ่งปันนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็สถานการณ์เนี่ยก็เราต้องพึ่งตัวเองกันซึ่งพี่น้องเราต้องช่วยกันแบบพึ่งพาอาศัยแบบพี่แบบน้องกันมาตลอดนะคะซึ่งราคามันไม่มากแต่ว่าคุณค่าที่ว่าพี่น้องเรามีกำลังใจที่ให้พี่น้องพี่น้องได้กินก็ไปเนี่ยมันมีคุณค่าสำหรับพวกเราอะค่ะ
สุขใจทั้งผู้ให้แล้วก็อิ่มใจทั้งผู้รับนะคะมังคุดที่คุณผู้ชมเห็นในท้ายกระบะเมื่อสักครู่แล้วก็เห็นในภาพเนี่ยเป็นมังคุดกับหน่อไม้ผลผลิตจากชุมชนบ้านทับเขืออยู่บริเวณนี้นะคะพิกัดสีฟ้าที่วงให้ดูบ้านทับเขือค่ะสังเกตเห็นว่าจุดนี้อยู่ในพื้นที่ที่มีความสมบูรณ์นะคะเพราะว่าอยู่ท่ามกลางผืนป่าค่ะบริเวณเขาพับผ้าซึ่งจุดนี้เป็นรอยต่อ2จังหวัดด้วยนะคะขีดเส้นสีส้มให้ดู เป็นรอยต่อในพื้นที่พัทลุงแล้วก็จังหวัดตรังค่ะเป็นพื้นที่ทับซ้อนระหว่างชุมชนกับอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่า ปัจจุบันชุมชนเขามีการจัดการที่ดินแล้วก็ทรัพยากรในรูปแบบโฉนดชุมชนค่ะ ชุมชนมีสิทธิ์ในการบริหารจัดการที่ดินแล้วก็ทรัพยากรในพื้นที่นะคะ ในรูปแบบโฉนดชุมชนมีการจัดการทรัพยากรแบบแปลงรวมค่ะ ชาวบ้านที่นี่เขาทำเกษตรแบบผสมผสาน ปลูกยางพาราก็มีบางส่วนก็ปลูกพืชเศรษฐกิจอื่นๆด้วยอย่างเช่นผลไม้รวมไปถึงสมุนไพรที่จะใช้ดูแลคนในชุมชนค่ะ
ในชุมชนเนี่ยนอกจากว่าใส่แมสล้างมืออะไรกันแล้วเนี่ยเรายังมีการกินสมุนไพรกินวัวกระชายเอามาทำกับข้าวมั่งเอามาต้มน้ำกินมั่งแล้วก็ มีฟ้าทะลายโจรนี่เราก็ปลูกกันเพื่อที่จะรับรองรับเวลามีไข้อะไรเป็นอย่างค่ะคือตับเกลือนี่มีทั้งผลไม้มีทั้งผักมี เป็นพืชหลากหลายอะค่ะซึ่งทีนี้ถ้าเกิดว่าเรา พี่น้องมีปัญหาเรื่องการทำอาหารหรืออะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะระดมได้เพราะว่าในพื้นที่เนี่ยเราก็มีความอุดมสมบูรณ์ซึ่งพี่น้องแต่ในเมืองเนี่ยบางทีไม่อาหารไม่เพียงพอเราก็สามารถจะเก็บมาแบ่งปันกันได้ค่ะ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ในช่วงที่เกิดภัยพิบัติน้ำท่วมในจังหวัดตรังแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงค่ะ ชุมชนทับเขือเขาก็ร่วมกันนำผักผลไม้ออกไปแบ่งปันให้กับผู้ประสบภัยอยู่บ่อยครั้ง ถือว่าจุดนั้นเป็นคลังความมั่นคงทางอาหารของจังหวัดตรังอีกแห่งหนึ่งก็ว่าได้นะคะ ยังอยู่ที่ภาพความห่วงใยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าขยับพิกัดไปที่ภาคอีสานนะคะ ส่งต่อความห่วงใยถึงกันแต่ว่าคราวนี้ไม่ใช่ผักไม่ใช่ผลไม้แต่เป็นสมุนไพรหลายชนิดค่ะถูกปักหมุดรายงานจากพื้นที่ภาคอีสานนะคะกับภาพการระดมสมุนไพรหลายจังหวัดในภาคอีสานเลยค่ะ ใส่รถบรรทุกแบบนี้นะคะเพื่อจะส่งต่อให้กับชุมชนที่เดือดร้อนในสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มอย่างกรุงเทพมหานครค่ะ นี่แหละค่ะเป็นภาพสมุนไพรไทยความห่วงใยที่ถูกส่ง ขึ้นมาบนท้ายรถบรรทุกนะคะปักหมุดรายงานโดยคุณจอยพิมพิไลศรีบัวค่ะจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเธอบอกว่าภาพที่เห็นนี้เป็นสมุนไพรที่รวมจากหลายจังหวัดเลยค่ะ
ในส่วนสมุนไพรพื้นบ้านเราก็มีอยู่มันหลายอย่างมีครบทุกอย่างนะครับมีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระชายแล้วก็ฟ้าทะลายโจรพวกนี้นะครับ สมุนไพรพื้นบ้านนะครับวัตถุประสงค์ก็อยากจะช่วยนะครับ อยากจะช่วยที่ พี่น้อง ชาวไทยของเราที่ติดเชื้อโควิดที่ไม่มีที่นอนรอยานะครับ ก็เลยอยากจะช่วยว่าได้ยินข่าวว่า ระดมแพทย์แผนไทยลงไปช่วยทำการ ผลิต สมุนไพรรักษาก็เลยรวบรวมกันนะครับประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านชุมชนได้รู้จักรู้ข่าวแล้วก็ทุกคนก็ยินดีนะครับ ยินดีช่วยตรงนี้นะครับ
ต่างจังหวัดยังพอมีแต่ว่าในกรุงเทพมีไม่พอดีสักทีหายากนะคะสมุนไพรพื้นบ้านทั้งหมดที่เห็นเป็นส่วนหนึ่งของความห่วงใยจากพื้นที่อุบลราชธานีมุกดาหารนครพนมสกลนครกาฬสินธุ์ค่ะมหาสารคามแล้วก็ขอนแก่นด้วยนะคะส่งต่อจากเครือข่ายขบวนองค์กรชุมชนภาคอีสาน แบ่งปันให้กับชุมชนเครือข่ายในกรุงเทพค่ะร่วมกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนและพม.ค่ะ
สมุนไพรไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะใบหนาดนะคะที่ใช้ในการ อบตัวนะคะเพื่อให้พี่น้องเนี่ยใช้ประโยชน์ในการที่จะไปสูดดมแล้วก็ช่วยให้ระบบการหายใจดีขึ้นนะคะซึ่งเรื่องนี้หลังจากที่เราได้คุยกันเราก็มีการส่งสมุนไพรเข้าไปที่กรุงเทพแล้ว3รอบนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราดำเนินการมาในช่วงที่ผ่านมาเท่าที่ได้คุยแล้วก็หารือกับพี่น้องในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลสิ่งที่มันขาดแคลนสำหรับพี่น้องอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องอาหารเพราะว่า พอไม่ได้ทำงานไม่มีอาชีพไม่มีรายได้อาหารเป็นเรื่องสำคัญที่พี่น้องต้องการความช่วยเหลือเรื่องนี้เราก็จะมีการคุยกันแล้วก็จะหารือแล้วก็ออกแบบที่จะช่วยเหลือพี่น้องในระยะต่อไปอะค่ะ
ปิดท้ายวันนี้ของ C-SITE Focus พิกัดข่าวนะคะชวนดูเรื่องผักสวนครัวรั้วกินได้เชื่อว่าคำนี้คุณผู้ชมคุ้นชินกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่ายิ่งสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้การปลูกผักระหว่างกักตัวอยู่บ้านเนี่ยค่ะบริโภคเองก็ได้แบ่งปันก็ได้พอขายก็มีรายได้ลดรายจ่ายแล้วก็เป็นอีกกิจกรรมคลายเหงาด้วยนะคะจุดหนึ่งที่รายงานเข้ามาจากพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะพิกัดนี้รายงานจากหมู่ 3 ตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะจุดนั้นอยู่ห่างจากตลาดเจ้าพรมซึ่งเป็นอีกหนึ่งคลัสเตอร์การระบาดเพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ คุณสันติชมยงนะคะปักหมุดรายงานว่าที่นี่เข้าร่วมโครงการการผลิตและบริโภคผักปลอดสารเคมีเข้าร่วมโครงการนี้มาตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วนะคะ แต่ว่าหลังจากที่มีการระบาดโควิด -19 แล้วก็ล็อกดาวน์มาเกือบเดือนนะคะคนในชุมชนเลยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเวลาว่างเยอะชวนกันปลูกผักซะเลยแล้วปลอดสารเคมีด้วยนะคะปลูกกันในบริเวณบ้านนี่แหละค่ะเพื่อบริโภคแล้วก็บางส่วนก็ซื้อขายแบ่งปันกันในชุมชนด้วยค่ะ เป็นภาพแปลงปลูกในชุมชนนะคะนี่คือผลผลิตของเกษตรกรเป็นชาวบ้านในชุมชนค่ะช่วงที่ผ่านมาใครต้องกักตัวอยู่บ้านเพื่อนบ้านเขาก็น่ารักนะคะจะไปหาเมล็ดพันธุ์ผักไปให้คนกักตัวปลูกค่ะบางส่วนก็เพาะต้นกล้าไปแจกกันซะเลยส่วนเด็กๆที่ไม่ได้ไปโรงเรียนเขาก็มาเรียนรู้การทำเกษตรในรั้วบ้านนะคะช่วยกันปลูกผักแบ่งปันคนที่ต้องกักตัวค่ะน้องๆบางคนนอกจากปลูกแล้วขี่รถจักรยานทำตัวเป็นไรเดอร์ด้วยนะคะส่งผักตามที่ลูกค้าสั่ง pre-order กันในกลุ่มไลน์ สำหรับคนตกงานก็เริ่มปลูกกินเองค่ะเหลือก็ส่งขายตามร้านค้าในชุมชน
ที่ปลูกในบ้านเอาไปใช้ประโยชน์เอาไว้กินแล้วก็เอาไปขายค่ะ ในแต่ละเดือนก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ประมาณ100-200ค่ะ แล้วก็เอาไปขายได้ประมาณ300ค่ะ
ในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับ ประชาชนมีความเป็นอยู่อย่างแร้นแค้นนะครับ หลังจากปลูกผักสวนครัวแล้ว หลังจากเราเหลือจากการบริโภคแล้ว เราก็ไปนำไปแจกจ่ายให้กับครัวเรือนต่างๆครับ เป้าหมายต่อมาก็คือการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนลงนะครับ การลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเนี่ยในช่วงโควิดเนี่ยลดได้อย่างมากเลย เพราะประชาชนไปทำมาหากินไม่ได้นะครับ ก็ต้อง อยู่กันอย่างเงี้ยอย่างพอเพียงเนี่ยครับ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ น้องๆในภาพชูนิ้วบอกว่าดี พี่ฟักแฟงก็ว่าดีเหมือนกันนะคะ พี่เดียวพี่วันว่ายังไงคะ
เยี่ยมเลยค่ะ
ดีครับ
เยี่ยมเลยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยด้านหนึ่งคือลดรายจ่ายได้จริงๆ100 200ต่อเดือน แต่อย่าลืมว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตจะมีมากมีน้อยเท่าไหร่ ปลูกกินเองปลอดสารเคมีดีต่อสุขภาพด้วย
เออ ครับตังหายาก
ค่ะ
ทานเองซะเลยลดรายจ่ายได้เยอะนะฮะขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ